วันนี้ครับเราจะมาทำกุ้งอบวุ้นเส้นครับก่อนอื่นก็นำหมูสามชั้นนะครับมาตำ รากผักชีพริกไทยนะครับแล้วก็เอามาโขลกรวมกันแล้วก็ไปผัด กับหมูครับแล้วก็ พอผัดเสร็จแล้วก็เอากุ้งใส่ลงไปตามนะครับ กุ้งนี้มันกุ้ง แชบ๊วยนะครับกุ้งทะเลครับจะมีรสชาติ หวานกว่ากุ้งขาวปกตินะครับ เมื่อใส่กุ้งไปแล้วก็เอาน้ำซุป ของเราใส่ของไปนะครับน้ำที่เราหมัก เตรียมไว้แล้วนะครับ น้ำซุปของเรา พอใส่ไปแล้วนะครับแล้วนี่น้ำกุ้งก็จะเดือดครับพอเรากุ้งเดือด กุ้งสุกเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็จะนำกุ้ง ออกมาก่อนนะกุ้งใส่แล้วใส่กุ้งเยอะนะครับ กุ้งสดแล้วก็เอาวุ้นเส้นใส่ไป แล้วคลุกๆกันน้ำนะครับน้ำซุปที่เราใส่ไปตอนแรกนะครับคลุกไปคลุกไปคลุกมา แล้วก็ตั้งไฟจนน้ำมันเริ่ม เริ่มแห้งครับ คลุกไปคลุกมาครับผัดไปผัดมาจนแล้วก็ตั้งไฟไว้จนน้ำมัน เริ่มแห้งแล้วก็น้ำซุปซึมเข้าในเส้นนะครับ แล้วก็นำกุ้งมา เลี้ยงเลี้ยงครับเลี้ยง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 ไว้แล้วก็ ตัวนี้พอเลี้ยงเสร็จก็เอา ต้นขึ้นช่ายผักชีนะครับก็มาโรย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 ครับแล้วก็ปิดฝาครับ อ่าพอเรา อบไว้แล้วเปิดขึ้นมานะครับนี่ครับผมก็เป็น กุ้งอบวุ้นเส้นนะครับสำเร็จมาได้ด้วยดีครับในวันฝนตกนะครับนี่ทำง่ายๆนะครับ โอเคนะครับทุกท่าน ทุกคนที่ดูก็คงจะ ไม่หิวนะครับ แต่ต้องไปหากินนะครับอร่อยครับสูตรนี้เด็ดมากเลยครับ การันตี ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับ